สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเฟชก็จะมาพูดถึงแอปพลิเคชัน Kept by krungsri นะคะแอปพลิเคชันเก็บเงินที่ให้ดอกเบี้ยสูงนะคะ ที่มาแรงมากๆในตอนนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะ Kept เขาก็มี Feature ใหม่ชื่อว่า Feature Together Saving นะคะ Feature นี้เนี่ยจะทำงานยังไง สามารถช่วยให้เราเก็บเงินยังไงได้บ้าง วันนี้มาดูกันค่ะ Kept by krungsri ก็เป็นบัญชีออมทรัพย์ online ดอกเบี้ยสูงนะคะ ที่เปิดตัวมาได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็ให้ดอกเบี้ยสูงมากๆ สูงสุดถึง 1.8%เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทันสมัครใช้ในช่วงแรกๆเนี่ย ก็จะได้ร่วมกับแคมเปญในการชวนเพื่อนมาใช้ แล้วก็ได้รับเงินโบนัสมากขึ้นไปอีกค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ทำให้บัญชี Kept นะคะ เป็นบัญชีในดวงใจของใครหลาย ๆ คนมาตลอดนะคะ และตอนนี้นะคะ Kept เองเนี่ยเขาก็ได้มีการออก Feature ใหม่ออกมานะคะ ก็คือ Feature Together Saving ค่ะ Feature นี้นะคะก็เป็น Feature ที่จะทำให้เราสามารถสร้างกระปุกในการเก็บเงินขึ้นมาใหม่ได้นะคะ เอาไว้แยกตามจุดประสงค์ของการที่เราต้องการเก็บเงินได้เลยค่ะ โดยเราสามารถสร้างขึ้นมาได้สูงสุดถึง 5 กระปุกนะคะ นอกจากการที่เราจะสร้างกระปุกขึ้นมาเก็บเงินให้เราเองแล้วนะคะ เรายังสามารถอินไว้เพื่อนๆนะคะ เข้ามาร่วมเก็บเงินแล้วก็ร่วมดูกระปุกเหล่านี้ของเราได้ด้วยค่ะ โดย 1 กระปุกของเรานะคะ สามารถอินไว้เพื่อนๆเนี่ยที่มีบัญชี Kept เหมือนกันเข้ามาดูกระปุกของเราได้ถึง 30 คนเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดเด่นที่ Kept เนี่ยเขาได้คิดแล้วก็ออกแบบมาใหม่ให้บัญชีของเขาเนี่ยมีความแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครค่ะ ก็มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่กำลังวางแผนจะเก็บเงินร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินแต่งงานนะคะ หรือว่าอาจจะเก็บเงินร่วมกันกับคนที่บ้านเพื่อที่จะซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งก็สามารถใช้บัญชีนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะคะ เราก็อยากจะเก็บเงินกองกลางไว้ด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถมาทำบัญชีนี้แล้วก็เก็บร่วมกันได้เลย ไม่ต้องมาคอยถามว่าสรุปแล้วตอนนี้ในห้องเราเนี่ยมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะลองใช้กระปุก Together Saving นะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน Kept by krungsri นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกระปุก Together นะคะ เพิ่มมานะคะ อยู่ด้านหลังกระปุก Fund ค่ะ เราก็กดเข้าไปตรงกระปุกนี้เลยนะคะ แล้วพอเรากดเข้าไปนะคะ เราก็สามารถไปกด add กระปุกได้เลยค่ะ พอกด add กระปุกนะคะ เขาก็จะมีอธิบายเอาไว้อย่างที่เฟชได้บอกก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเราสามารถตั้งกระปุกขึ้นมา แล้วก็ส่ง invitation ไปให้ใครสักคนนึงเนี่ยเข้ามาร่วมกระปุกเดียวกันกับเราได้ โดยที่คนที่เป็นเจ้าของกระปุกนะคะ อย่างตัวเฟชเองเนี่ยก็สามารถตั้งกระปุกนี้แล้วก็เพิ่มลดสมาชิกได้นะคะ และเราก็สามารถใส่เงินเข้าไป แล้วก็ฝากถอนเงินได้ในกระปุกนี้ค่ะ ส่วนเพื่อนที่เราชวนนะคะ เขาจะสามารถใส่เงินเข้ามาให้เราได้นะคะ แต่เขาจะไม่สามารถถอนเงินของเราออกไปได้ค่ะ พอเราอ่านดูข้อมูลของเขาแล้วนะคะ เราก็สามารถกด start เพื่อที่จะเริ่มสร้างกระปุกได้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกค่ะ ว่าเราต้องการจะดีไซน์กระปุกของเราเป็นแบบไหนนะคะ เราต้องการที่จะเก็บเงินกับเพื่อนนะคะ หรือว่าคู่รัก หรือว่าจะเก็บกับครอบครัวก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งจะเก็บแค่ของตัวเองคนเดียวก็ได้นะคะ โดยที่ต้องการแยกกระปุกเนี้ยให้มันชัดเจนออกมาจากกระปุก Grow แล้วก็กระปุก Fund ที่มีอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเลือกว่า mission ของการที่เราจะเก็บเงินในกระปุกนี้ต้องการเอาเงินไปทำอะไรค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเก็บเงินไปท่องเที่ยวนะคะ เก็บเงินไว้ใช้ที่บ้าน เก็บเงินไว้ใช้กับคู่รัก หรือว่าลงทุนอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการค่ะ ถัดมานะคะเราก็สามารถ set goal ได้ด้วยค่ะ ว่าเป้าหมายของการเก็บเงินในกระปุกนี้ของเราเนี่ยจะต้องการให้เป็นเงินเท่าไหร่ค่ะ แล้วเราก็สามารถตั้งชื่อกระปุกได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กด next นะคะ ถัดมาก็จะเป็นหน้าสรุปของกระปุกของเรานะคะ ตามที่เราได้เลือกข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้ ในหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะ add ภาพเข้าไปใส่กระปุกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็กด next ไปยังหน้าต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เราเลือกจุดประสงค์ของการที่เราเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็ให้เราอ่าน terms แล้วก็ condition ต่างๆ ให้เรียบร้อยค่ะ พอเราอ่านทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถกด accept ค่ะ เพื่อที่จะเปิดใช้งานกระปุกนี้ได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องทำการ verify หน้าของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะถือว่าเป็นการเปิดใช้งานกระปุกใหม่นะคะ หลังจากที่เรา verify ตัวตนของเราแล้วนะคะ กระปุกของเราก็จะเปิดใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากจะใช้งาน Together Saving โดยการชวนเพื่อนเข้ามาใช้นะคะ ก็ให้กดกลับมาที่หน้า Together Dashboard ค่ะ แล้วก็กดไปที่กระปุกของเราที่เราเพิ่งเปิดมาใหม่เมื่อกี้นี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เข้ามาก็จะมีคำว่า invite friend ค่ะ เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีข้อความให้เราขึ้นมาอ่านอีกครั้งนะคะ ว่าการ invite friend เข้ามาเนี่ยจะสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะ พอเราอ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วกด accept แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราใส่ข้อมูลของเพื่อนค่ะ ที่เราต้องการจะ invite เข้ามาในกระปุกของเรา โดยเราสามารถเลือกใส่ได้ทั้งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นเลขบัญชี Kept ของเพื่อนก็ได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่ใส่เบอร์เพื่อนนะคะ ก็สามารถกด send เพื่อส่ง invitation ไปได้เลยค่ะ ในหน้าจอ Kept ของเรานะคะ ก็จะขึ้นว่า pending นะคะ จนกว่าเพื่อนของเราเนี่ยจะกด accept invitation ที่เราเชิญไปค่ะ พอเพื่อนของเรากด accept invitation ที่ส่งไปนะคะ ก็จะมี notification เด้งเตือนมาที่ Kept ของเราเหมือนกันนะคะ คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาในกระปุก แล้วก็จะเห็นว่าเราได้เชิญเพื่อนคนไหนเข้ามาอยู่ในกระปุกนี้ด้วยกันกับเราแล้วบ้างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถเริ่มเก็บเงินด้วยกันกับเพื่อนไปได้เลยค่ะ สำหรับ Feature Together Saving ของ Kept นะคะ ที่ออกมาใหม่เนี่ยก็มีความน่ารักน่าสนใจมากๆเลยค่ะ คิดว่า Feature นี้คงทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยมีความสนุกกับการเก็บเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เราก็ต้องอย่าลืมว่าการเก็บเงินเนี่ยสิ่งที่เราพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือดอกเบี้ยค่ะ บัญชี Together Savings ของ Kept นะคะ จะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.5%ต่อปี ก็ถือว่าเยอะกว่าบัญชีออมทรัพย์ธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่ก็ถ้าเทียบกับบัญชี Grow ของ Kept เองเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยกว่าค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ บัญชี Grow Saving ของ Kept เนี่ยให้ดอกเบี้ยสูงถึง 1.5%แล้วก็เป็นการ fix ดอกเบี้ย 1.5%ไว้นานถึง 2 ปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการจะเก็บเงินระยะยาวนะคะเฟชคิดว่าเอาเงินไว้ในบัญชี Grow ของ Kept เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของดอกเบี้ยมากกว่านะคะ แต่ส่วนไหนที่เป็นเงินเก็บระยะสั้นนะคะ ที่มีจุดประสงค์ชัดเจน แล้วก็ช่วงเวลาที่ต้องการใช้เงินนี้อย่างชัดเจน ก็อาจจะไว้ในกระปุก Together Saving ก็ได้ค่ะ เพื่อที่เป็นการแยกวัตถุประสงค์ออกไปจากกันนะคะ ตอนนี้นะคะพิเศษสุดๆ ก็คือบัญชี Together Saving ของ Kept นะคะเขามีโปรโมชั่นในการใช้งานใหม่ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้งานกระปุก Together นะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนเข้ามาใช้กระปุกกับเรา และเรากับเพื่อนเนี่ยก็ได้ร่วมเงินเก็บเงินเข้าไปในกระปุกนี้เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนะคะ เราก็จะได้รับส่วนลด Grab นะคะ มูลค่า 100 บาทไปเลยค่ะสำหรับคนที่เริ่มใช้งานตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 นี้ค่ะ อันนี้ก็คือสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ใช้ Kept เท่านั้นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของ Feature ใหม่ Together Saving จาก Kept by krungsri ค่ะ เพื่อนๆที่ใช้แล้วชอบไม่ชอบยังไงก็ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ หรือว่าใครมีจุดประสงค์ในการเก็บเงินเด็ดๆ ยังไงก็ฝากแชร์ไว้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh ใน YouTube FRESH TALK นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage freshmoney ค่ะ และใครที่ชอบเรื่องการเงินการลงทุนนะคะ ก็สามารถเข้ามาจอยกลุ่ม Smart Money วางแผนดีมีเงินใช้ได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ